สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ผู้ติดตามนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับวันนิสา มิวสิคเช่นเคยค่ะ และวันนี้เราก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะ ที่ร้านทวีซาวบ้านหม้อค่ะ แน่นอนค่ะ วันนี้เราก็มีสินค้าเด็ดๆมารีวิวนะคะ แล้วก็มานำเสนอกันนะคะ สินค้าตัวที่ว่าในคลิปนี้นะคะ จะเป็นอะไรไปไม่ได้นะคะ นอกจากเจ้าตัวนี้เลยค่ะ มิกเซอร์นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่ามิกเซอร์ตัวที่ว่านี้จะเป็นยี่ห้ออะไรนะคะ และรุ่นอะไรนะคะ แต่บอกไว้ก่อนนะคะว่ามิกเซอร์ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ ยู เอส บี ก็เล่นได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ เอฟเฟกต์แท้ในตัวนะคะ ทุกท่านคงอยากจะรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าเป็นมิกเซอร์ตัวไหนไปดูกันเลยค่ะ มาแล้วค่ะ มิกเซอร์ตัวที่ว่าก็คือเจ้าตัวนี้นี่เองค่ะ ชื่อว่ามิกเซอร์ Soundbest นะคะ Soundbest ค่ะ รุ่น เอ็ม จี พี หก เอ็กซ์ นะคะ รุ่นนี้นะคะมีทั้งหมดด้วยกัน หก ช่องนะคะ มี หก ช่องไมค์นะคะ บลูทูธได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ และก็เชื่อมเอ่อ แล้วก็เสียบ ยู เอส บี ได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ เอฟเฟกต์แท้ในตัวนะคะ ดูกันชัดๆนะคะ อันนี้ด้านข้างค่ะ อันนี้ด้านหลัง ที่สำคัญนะคะ มิกเซอร์รุ่นนี้นะคะ วงการเครื่องเสียงส่วนใหญ่รู้จักดี แล้วก็ใช้กันเยอะมากนะคะ และมิกเซอร์รุ่นนี้ไม่ได้มีแค่รุ่น หก ช่องนะคะ มีรุ่นแปดช่องนะคะ แล้วก็ สิบสอง ช่องด้วยนะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เหมือนกันค่ะ เป็นมิกเซอร์ตัวใหม่ของ Soundbest นะคะ ที่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แน่นอนค่ะ เราจะไม่ลืมรีวิวเสียงแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไป ดูกันนะคะว่าเสียงเขาจะเป็นยังไงนะคะ ไปกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปแกะกล่องชมพร้อมๆกันนะคะสำหรับเจ้ามิกเซอร์ Soundbest ตัวนี้นะคะ เราจะไปดูว่าการที่เขาแพ็คมานี้มันจะดีไหมนะคะ มันจะแน่นหนาขนาดไหนนะคะ เพื่อส่งไปให้ลูกค้าแล้วพอถึงมือลูกค้านะคะ เราจะได้มั่นใจว่าของของเราปลอดภัยนะคะ ไร้รอยขีดข่วนอย่างแน่นอนนะคะ ไปดูกันค่ะ เดี๋ยวแกะกล่องให้ดูค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราได้มาอยู่กับเจ้ามิกเซอร์ตัวนี้แล้วนะคะ ซึ่งเราจะมาแกะกล่องให้ดูกันนะคะ ว่าข้างในนะคะเขาแพ็คมายังไงนะคะ ซึ่งก่อนอื่นเราก็ต้องเปิดกล่องก่อนนะคะ เรียบร้อย นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ แพ็คมาอย่างดีเลยนะคะ มีโฟมกันกระแทกสองข้างนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆดึงมิกออกมานะคะ แพ็คมาอย่างดีเลยนะคะ รับรองว่าไปถึงลูกค้าไม่แตกสลายแน่นอนนะคะ ไม่มี ร่องรอยแน่นอนนะคะ อ่า โอเค ออกมาแล้วนะคะ นี่นะคะ ข้างในก็มีถุงพลาสติกห่ออีกชั้นหนึ่งนะคะ เดี๋ยวหนูจะค่อยๆแกะโฟมออกนะคะ ต้องระวังนะคะ เพราะว่ามิกเซอร์ตัวนี้ก็ค่อนข้างหนักอยู่นะคะ นี่นะคะสำหรับ อุปกรณ์ที่ให้มาก็จะมีสายไฟนะคะ อยู่ในกล่องนะคะ นี่นะคะมาดูหน้าตาของเขานะคะค่ะ มิกเซอร์ตัวนี้นะคะมีชื่อว่า Soundbest นะคะ รุ่น เอ็ม จี พี หก เอ็กซ์ นะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ทางนี้นะคะ ยู เอส บี ได้นะคะ แล้วก็เอฟเฟกต์แท้ในตัวนะคะ รับรองว่าเสียงดีแน่นอนนะคะ เพราะว่า มีเอฟเฟกต์แท้นะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงพร้อมๆกันเลยนะคะ อันนี้ด้านข้างนะคะ อันนี้ด้านหลัง สวยมากค่ะ วงดนตรีเครื่องเสียงส่วนใหญ่เลือกใช้กันนะคะ เพราะว่ามิกรุ่นนี้มีบลูทูธในตัวนะคะ โอเคค่ะ รอช่างต่อแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราจะให้ฟังเสียงกัน โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยการต่อจากมิกเข้า power เลยนะคะ ไม่ได้ผ่านเครื่องปรุงใดๆนะคะ แล้วก็ต่อมาที่ลำโพงตู้พลาสติกนะคะของ เอ็น พี อี นะคะ ตู้ใบเดียวนะคะ เราจะเปิดเพลงจากแฟลชไดรฟ์นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ได้ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ และคลิปนี้อัดเสียงจากโทรศัพท์นะคะ ทุกท่านเดี๋ยวเราไปดูไปชมกันนะคะว่าเสียงแนวเสียงของเขานะคะ จะออกมาแบบไหนนะคะ โอเคค่ะ ช่างเปิดได้เลยค่ะ ค่ะ ต่อไปเราจะไปลอง test เสียงไมค์กันนะคะ แล้วก็เสียงเอฟเฟกต์นะคะว่า เอฟเฟกต์เขานะคะจะเป็นยังไงนะคะ เสียงเพราะหรือเปล่านะคะ ไปฟังกันค่ะ
โหลเช็ค ฮัลโหลเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบ
ค่ะ อันนี้คือเสียงที่ยังไม่ได้เปิดเอฟเฟกต์นะคะ เป็นเสียงไมค์ธรรมดานะคะ อ่ะ ต่อไปลองเอฟเฟกต์ของเขานะคะ
ฮัลโหลเช็ค ฮัลโหลเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบ
อันนี้คือเสียงที่เปิดเอฟเฟกต์แล้วนะคะ อ่ะ ปรับอีกนิดหน่อย เบอร์สองค่ะ
ฮัลโหลเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบ
ต่อไปเบอร์สามค่ะ
ฮัลโหลเช็ค ฮัลโหลเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
ต่อไปเบอร์สี่นะคะ
ฮัลโหลเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้า
ต่อไปเบอร์ห้าค่ะ
ฮัลโหลเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้า
ต่อไปเบอร์หกนะคะ
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้ ต่อไปเบอร์เจ็ดค่ะ
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบ
ต่อไปเบอร์แปดค่ะ
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
ต่อไปเบอร์
เก้า
ต่อไปเบอร์เก้าค่ะ
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบทดสอบ
ต่อไปเบอร์สิบค่ะ
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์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 
หายยังไม่หายเลย <laughs> ต่อไปเบอร์สิบเอ็ดค่ะ
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบ
ต่อไปเบอร์สิบสองนะคะ
ทดสอบ ทดสอบหนึ่งสองสามสี่
ต่อไปเบอร์สิบสามค่ะ
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
ต่อไปเบอร์สิบสี่ค่ะ
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
ต่อไปเบอร์สิบห้านะคะ
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
และเบอร์สุดท้ายค่ะ เบอร์สิบหกค่ะ
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
โอเคค่ะ นี่ก็คือเสียงเอฟเฟกต์ที่ว่าเราลอง test กันนะคะ มีทั้งหมด สิบหก โปรแกรม สิบหก เสียงนะคะ พี่ๆชอบเสียงไหนนะคะ หรือว่าเสียงไหนร้องดี เสียงไหนพูดเพราะนะคะ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะช่าง ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรีวิวเสียงเจ้ามิกเซอร์ตัวนี้นะคะ มิกเซอร์ตัวนี้มีชื่อว่า Soundbest mgp หก เอ็กซ์ นะคะจำไว้ให้มั่นนะคะสำหรับชื่อของเขานะคะ สำหรับ mix รุ่นนี้นะคะไม่ได้มีแค่ หก ช่องนะคะ มีรุ่น แปด ช่อง สิบสอง ช่องด้วยนะคะ และคุณภาพของเขาก็เหมือนกันค่ะ เพียงแค่เพิ่มช่องเข้ามาเท่านั้นเองนะคะ และที่พิเศษนะคะมิกเซอร์ตัวนี้มีบลูทูธในตัวนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ ยู เอส บี ได้ เอฟเฟกต์แท้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ ที่ช่องวันนิสา มิวสิคค่ะ ส่วนราคาค่าตัวนะคะ อยู่ที่ราคา สี่พัน บาทเท่านั้นนะคะ สี่พัน บาทค่ะ ค่าตัวของเขานะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ติดต่อมาทางไลน์ได้นะคะ ทักไลน์มาได้ค่ะ ไอ ดี ไลน์เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ค่ะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม แปด เก้า แปด ค่ะ และเบอร์โทรก็เบอร์เดียวกันนะคะ กับ ไอ ดี ไลน์ นะคะ หรือจะทักมาทาง Facebook ก็ได้นะคะ อีกหนึ่งช่องทางนะคะ วันนิสา มิวสิคค่ะ ชื่อ Facebook นะคะ ถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามน้องอยู่นะคะ ถ้าวันนี้พูดอะไรผิดไปก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก็ยังพูดไม่ค่อยเก่ง แต่ก็สัญญาว่าจะทำเป็นคลิปออกมาให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันเรื่อยๆนะคะ จะพัฒนาและเก็บไปปรับปรุงนะคะสำหรับคำติชม สำหรับคลิปนี้นะคะ ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ